ราขาวนี่เริ่มหมดไปแล้วแต่ข้างล่างก็ยังมีอยู่นะนี่ สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมา ปลูก ผักคะน้าในถางกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า วิธีปลูกยังไงใช้อะไรเป็นส่วน เป็นดินในการปลูกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เราจะใช้ดินหมักนะเพื่อนๆ ดินนี่เราหมักไว้ เป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ว่ามันอยู่กันคนละที่กับผักนะให้มาดูดินก่อนนะว่ามันร่วนขนาดไหนนะ นะดินหมักนะเพื่อนๆหมักไว้หลายวันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ทิ้งเลยโทษที นี่นะเราหมักไว้เมื่อวันที่24เดือน3 67นะ เรามาดูกันนะโทษนะ ร่วนมากๆเลยเพื่อนๆ เมื่อหลายวันก่อนนี่ยังมีร่องรอยของราขาวอยู่เลยนี่ พืชจะชอบมากๆร่วนเบาเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปปลูกคะน้านะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องตักก่อนนะเดี๋ยวผม ตักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปตรงนู้นนะลากไปไม่ไหวมันหนักมากเลย ก็หนักไม่มากนะเพื่อนๆถ้าสองคนกันกำลังดีแต่คนเดียวไม่ไหว ต้องขอโทษเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะตักไปแล้วเดี๋ยวค่อย มา วิธีปลูกให้ดูนะเพื่อนๆนะ เราเตรียมดินมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ก็ผสมกันเลยนะ ดินนี่เป็นดินหมักนะที่นี่จะใช้แต่ดินหมักนะเพื่อนๆร่วนมากเลยเราผสม กากมะพร้าวด้วยนะ ทำคลิปไว้แล้วนะเพื่อนๆ เมื่อวันที่เมื่อกี้ต้นคลิปมาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะลงไปแล้วนะ24ป่ะไม่รู้นะ นี่นะมันจะเบามันจะโปร่ง มีถ่านด้วย แล้วก็เราก็ จะใส่ปุ๋ยหมักนะเพื่อนๆที่นี่เราจะผสมไปในดินเลยปุ๋ยหมัก พืชสดนะ ทำมาจากหญ้านะเพื่อนๆ โอ้ราขาวเยอะมากๆเลยโอ้โหนี่ เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> สายใหม่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ราขาว มองเห็นไหมนี่ เนี่ยพืชจะชอบมากเลยผักจะชอบมากๆเลยราขาวช่วงที่มีราขาวเนี่ย มันจะมีโปรตีนผักมันจะโตไวมากๆเลยแต่ถ้าราขาวหมดไปเราก็ต้องผสมใหม่หมักใหม่ ถึงต้องหมัก บ่อยๆพวกนี้เป็นหญ้านะ มีเพื่อนๆเคยถามว่า ไม่มีกระถินใช้อะไรได้บางใช้หญ้าสดนะนี่เป็นหญ้าสดที่เรา ได้มาจากแถวนี้นะบ้านเราเองนะเราเมื่อก่อนเรา จะเผาทิ้งหมดเลยตากแห้งแล้วเผาทิ้งทุกวันนี้เรามาทำปุ๋ยหมด นะ กะเอานะไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนๆกะเอาเพราะผักเราเริ่มโตละ เราต้องรีบทำแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแก่ ใช้มือเลยนะง่ายดี ไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรมากนะเพื่อนๆเพราะว่าดินเรา ไม่ได้ซื้อมาเราทำเองมันไม่มีอะไรจะมาทิ่มมือเราได้นะ <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยนะ คือมันไม่ต้อง มีเครื่องชั่งตวงวัดอะไรดูแล้วมันจะเป็นวิชาการเกินไป เดี๋ยวดูแล้วมันจะทำยากนะ นี่เลย ก็ใส่ถังง่ายๆ ดินหมักนะเพื่อนๆที่นี่จะใช้แต่ดินหมักนะ ใส่ลงไปเลยนี่ ถ้าอยากให้ผักต้นใหญ่กระถางต้องใหญ่หน่อยนี่กระถางนี่จะใหญ่กว่าไซส์พวกนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ประมาณ12นิ้วอันนี้ประมาณ10นิ้วหรือ8นิ้วไม่รู้จำไม่ได้แต่เนี้ย12นิ้ว พอเราซื้อเราจะต้องซื้อใหม่เราจะต้องให้มันใหญ่หน่อยนะ การเอาผักลงกระถางเนี่ย แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะบางครั้งแต่เราใช้ดินหมักทุกครั้งนะเพื่อนๆบางครั้งเราจะใส่ดินครึ่งหนึ่งแล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ดินแต่รอบนี้เราจะผสมไปเลย ลองหลายๆวิธีดูว่าผักเนี่ยจะชอบแบบไหนนะ เนี่ยเบามากเลยมันต้องเบาล่างมันถึงจะเดินได้ดีนะ เห็นไหมเอ้ยเนี่ย เหลือประมาณ5กระถาง ซื้อมา15ใบเหลือ5สาย แดดกำลังจะมาแล้ว ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีเวลานะเพื่อนๆบางที ผักมันโตแล้วเราต้องรีบทำ แต่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว รอเวลาเหมาะสมเราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะไม่ยากนะง่ายๆดูแล้วทำตามได้เลย สงสัยก็ถามมานะเพื่อนๆเราตอบทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ คนยังถามไม่เยอะ เราก็สามารถตอบได้ทุกคน ถ้าถามเยอะๆเราจะต้องอาจจะต้องอัดเป็นคลิปขึ้นมานะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ ถามมาตอบให้หมดนะ นี่นะเอ้ย โอ้ล้วนมากๆเลยผักจะชอบมากๆเลย เราก็มาคอยดูกันนะเพื่อนๆว่าผักจะโตไหม ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่ราขาว ใส่ไปผสมไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายนะเพราะว่าตอนนี้ ปุ๋ยหมักเราเนี่ยเป็นอาหารของพืช มันไม่ใช่เคมี อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆปุ๋ยหมัก อินทรีย์ 100% อันไหนที่มันยังไม่เป็นยังชื้นอยู่หรอกแมวเนี่ยดูสิราขาว แล้วเรามาดูกันนะว่า ผักเนี่ยจะโตไหม มีเพาะไว้แล้วนะบางส่วนนะ มันต้องทยอยทำนะเพื่อนๆผักจะได้โตแบบ มีให้เราทานต่อเนื่องไงถ้าเราไปทำทีเดียวหมดผักมันจะโตแล้วมันจะทานไม่ทันนะ นี่ไม่ยากนะกะกะเอา พอใจเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นนะปุ๋ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราทำเอง ต้องทำบ่อยๆเพื่อนๆราขาวมันอายุสั้นสัก เดือนหนึ่งมันก็จะหมดไปละ พอหมดไปเราก็ต้องทำใหม่ อย่าไปทำทีเดียวเยอะๆทำบ่อยๆ พอเรารู้ว่าเราจะปลูกผัก เราจะให้ ผสมดินเราก็จะทำเผื่อไว้นิดหน่อยก่อน ล่วงหน้าไปสักอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ใส่ลงไปอีกของเราเองไม่เป็นไร ใส่ไปเยอะๆเลย โอ้โหราขาวนี่ โอ้โหกินไปถึงก้นถุงเลยเพื่อนๆ ผักไม่งามให้มันรู้ไป มือใหม่ เหมาะมากเลยนะคลิปแบบนี้นะ มือใหม่หัดปลูกลองปลูกนะถ้าคนเก่งแล้วก็ เป็นเรื่องธรรมดานะคนทำบ่อยๆก็จะคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่มือใหม่เนี่ยเหมาะมาก เพราะทุกวันนี้ สารเคมีเยอะมากเลยผัก ถ้าเราทำเอง จะดีกว่า แต่ถ้าเราทำเองเราก็ต้องรู้วิธีทำใช่ไหมปุ๋ย ดิน แล้วก็มีตัวน้ำปลาหมัก น้ำปลาหมักเพื่อนๆเคยขอมาผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะผมหมักไว้2 ปีแล้วน้ำปลาหมัก ตอนนี้กำลังขยาย เพื่อมาใช้เองนะยังไม่ได้จำหน่ายนะ ถ้า มีความต้องการมากๆอาจจะจำหน่ายแต่ก็ยังไม่เคยจำหน่ายเพื่อนๆไม่รู้ว่า ช่องทางการจำหน่ายเขาทำกันยังไง อยากให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูเหมือนกันถ้าอยู่ใกล้ๆนะ จะให้ลองใช้ดู เพราะว่า ถ้าเราจำหน่ายเนี่ยการขนส่งมันแพง ของมันหนัก ค่าขนส่งมันจะคิดเยอะไงมันไม่เหมือนของเบาๆนี่นะได้แล้ว แดดเริ่มมาแล้วเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรกลัวกล้องมันจะร้อน ใส่เข้าไปเลยไม่มีอะไรง่ายๆ เดี๋ยวเราอาจจะรดน้ำก่อนแล้วเราค่อยเอาผักลง5กระถางก่อนนะตอนนั้นซื้อมา15ทำไปแล้ว10บวกกระถางเก่าด้วยเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าผักจะงามเปล่า ต้นไม้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ หากระถางนะต่อให้ ไม่เคยซื้อกระถาง เพราะว่า โทรศัพท์เรา มันไม่ทันสมัย ต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ถ้าโทรศัพท์ดีๆมันต้องใช้ไม่ร้อน แต่ไม่ร้อนนี่แพงมากไม่รู้อะไรหลายตังค์ โทรศัพท์ก็ต้องหลายหมื่น มันถึงจะรองรับนะเพื่อน เอาแบบนี้ไปก่อนนะ แบบพอเพียงอ่ะ คือขอให้คิดมันมีประโยชน์นะเพื่อนๆไปทำได้แต่ส่วนเรื่องอื่น เดี๋ยวค่อยมา ครับ ลด น้ำ อาจจะลดน้ำ บางต้นก็ตายนะบางต้นก็ ไม่ได้กิ่งรถ ก็ต้องรอด ตัวกระถางนี่เสียที่เราเคย เราก็รดน้ำให้เปียกๆเลยนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอาผักลง รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบพวกนั้นนะเพื่อนๆรอบพวกนั้นเราผสมปุ๋ยไว้เราวางปุ๋ยไว้ตรงกลาง เราโรยปุ๋ยไว้ตรงกลางแต่รอบนี้เราผสมในนี้เลยแล้วก็ ถ้ารากเขาเดินเขาก็จะได้ปุ๋ยเดินแล้วพอ เขาเริ่มรากเริ่มเดินใบเริ่มแตกเราก็จะให้ปุ๋ยข้างบนแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆนะราดให้เปียก ก็มองเห็นไหมครับ เราก็เลือก ต้น ที่มันงามที่สุด ก็ช้อนเนี่ยคุ้ยลงไปให้มันเป็นหลุมแล้วฝังลงไป ไม่ยากนะดูนะ เลือกต้นงามๆไปลงไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะแก่แล้วนี่ โอ้โหรากเต็มอัตราศึกเลย รากเต็มแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะโตแล้วนะก็ใส่ลงไป ลึกหน่อยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาโต รากเขาจะได้ไม่ลอยลงไปหน่อยอันนี้อย่างนี้นะ เนี่ย ไม่ยากนะง่ายๆนะเพื่อนๆง่ายไหมง่ายไหมดูนะถ้าใครบอกว่ายากมานะอุ้ยอันนี้ดินน้ำยังลงไม่ค่อยถึงเลยอันนี้ เดี๋ยวต้องลดเพิ่มละน้ำยังลงไม่ถึง ดินเขาแห้งมากเลย ร่วนมากเลยเนี่ย ผักบอกชอบมากๆนะเราก็เลือกต้นที่มันแข็งแรงนะ เพราะว่าถ้าเราช้าเดี๋ยวเขาจะแก่มันจะ ลำบาก รากเต็มเลย พร้อมที่จะเดิน ลงไปลึกๆนี่ แค่นี้เอง ง่ายๆนะ วางไว้นี่ก่อนนะฮึบ สัก5ต้นก่อนนะเพื่อนๆ แดดกำลังมาแล้วอูน้ำเดี๋ยวต้องรดน้ำเพิ่มแล้วนี่ดูแล้วน้ำน่าจะไม่พอไหลกระถางเลย ไม่เป็นไร รากเขายังไม่รีบเดินตอนนี้อีกวันสองวันนะกว่าเขาจะรู้ตัว ว่าเขาจะได้ไปต่อ เดี๋ยวต้นงามๆก่อนนะ ที่จริงงัดจากข้างล่างก็ได้จะได้นะไม่ได้ ไม่กล้ายกเดี๋ยวหลุดรากขาด แต่เสียหายนิดหน่อยไม่นี่ มองเห็นไหมรากกำลังรอลงดินเลยนะ จับให้ตรงๆแล้วก็กดไว้แค่นี้เอง มันไม่ยากนะ ใครบอกว่ายากลอง คอมเมนต์มาหน่อยนะว่ายากแบบไหนเราจะได้อธิบายให้มันชัดๆนะมองเห็นไหมนะ มองเห็นไหมครับเอ้ย นะ เลือกต้นงามๆลงไปก่อน โอ้หญ้านี่งามมากๆเลยเพื่อนๆหญ้านี่จะงามกว่าผักอีก เป็นอะไรที่ทนทานมากๆหญ้า ปุ๋ยไม่ต้องน้ำไม่ต้องก็งามได้ นะ อันไหนมีประโยชน์เพื่อนๆก็เอาไปนะถ้าไม่มีประโยชน์ก็อย่าเอาไปนะ คนทำคลิปจะมีกำลังใจมากๆเลยถ้าเพื่อนๆทำได้นะ ทำได้จริงปลูกได้จริงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาต้นงามๆก่อนเพื่อนๆโอ้ต้นนี้ก็งาม หญ้างามหญ้าจะงามกว่าด้วย อุ๊ย เห็นไหมเพื่อนๆโอ้หญ้า3ต้น หญ้างามกว่าผักอีกแม่ นี่ เดี๋ยวผมจะลดน้ำอีกทีนึง พวกนี้ก็จะปล่อยไว้ก่อน ตรงนี้ สายน่าจะเหยียบสักทีเนาะให้มันขาดไปเลยแล้วซื้อใหม่ เมื่อกี้น้ำลงไม่พอนะเพื่อนๆเอาอีกเอาช่ำๆเลยเพราะว่าดินมันยังแห้งอยู่ไงใส่ไปเยอะๆ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำต่อนะเพื่อนๆเอาให้เห็นว่า แบบไหนง่ายแบบไหนยากมองเห็นไหมครับ ไม่ยากนะเพื่อนๆนะ เหงื่อเริ่มเข้าตาแล้ว มือใหม่เหมาะมากเลยนะเพื่อนๆคลิปนี้นะ ดินเราใช้ดินหมักนะแล้วก็ นี่แหละ รอบนี้เราจะผสม ปุ๋ยหมักพืชสดลงไปในดินเลยนะกะเอาไม่ต้องมีมาชั่งอะไรเสียเวลานะเพื่อนๆกะเอาแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะนี่5กระถางอาจจะมีมากกว่านี้อีก ต้นไหนที่กระถางมันตายเดี๋ยวผมจะมาใส่ต่อนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ